โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติกเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เมื่อกษัตริย์สวรรคต แน่นอนว่า ขั้นตอนการจัดการต่างๆ ต้องมีความซับซ้อนมากกว่าคนทั่วๆไป กษัตริย์โชซอนเองก็เช่นกัน โชซอนมีความเชื่อแบบขงจื้อ และได้รับอิทธิพลจากจีน ดังนั้นการจัดการและพิธีต่างๆ อาจจะคล้ายๆกัน รวมไปถึงพระสุสานที่ต้องมีการหาทำเล และสร้างตามหลักการที่ถูกต้อง ซึ่งมีรายละเอียดที่ซับซ้อน แตกต่างกันหลายแบบ คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกันว่า พระสุสานของโชซอนแต่ละแบบมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง แอดจะพยายามค่อยๆ ย่อยเรื่องราวต่างๆ ให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ สุสานหลวงของโชซอนนั้น ได้รับอิทธิพลมาจากสมัยโครยอ ซึ่งก็เป็นวัฒนธรรมที่แผ่มาจากจีนอีกทีหนึ่ง ทำให้รูปแบบสุสานสมัยโชซอนช่วงต้น มีความคล้ายคลึงกับสุสานสมัยโครยอ โดยเฉพาะสุสานของพระเจ้าคงมิน กษัตริย์องค์ที่ 31 แห่งโครยอ ถือได้ว่าเป็นต้นแบบของสุสานหลวงโชซอนเลยก็ว่าได้ ต่อมาก็มีการพัฒนารูปแบบต่างๆ ตามกาลเวลาที่เปลี่ยนไป โดยสุสานหลวงโชซอนนั้น ปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก มีทั้งหมู่พระสุสาน และพระสุสานที่ตั้งอยู่แบบเดี่ยวๆ ส่วนใหญ่จะกระจายอยู่ในบริเวณจังหวัดคยองกี รอบๆกรุงโซล ซึ่งในอดีตคือเมืองฮันยาง เมืองหลวงของโชซอนนั่นเอง สุสานหลวงของโชซอนแบ่งออกเป็น 3 ขั้น คือ ขั้นหนึ่งหรือรึง เป็นสุสานของกษัตริย์และราชินี รวมไปถึงพระราชวงศ์ที่ได้รับการสถาปนาพระอัฐิให้มีศักดิ์เทียบเท่า ต่อมาเป็นพระสุสานชั้นวอนสำหรับองค์รัชทายาท พระชายา พระบิดาและพระมารดาของกษัตริย์ รวมไปถึงพระสนมที่ได้รับการยกย่องเป็นพิเศษ เช่น พระสุสานซุนจังวอนของรัชทายาทซุนฮวี รัชทายาทของพระเจ้ามยองจง กษัตริย์องค์ที่ 13 หรือจะเป็นพระสุสานโซรยองวอน ของพระสนมแชซุกพิน พระมารดาในพระเจ้ายองโจ กษัตริย์องค์ที่ 21 หรือพระสุสานฮโยจังวอน สุสานของรัชทายาทมูลฮโย และพระสนมซองอีพิน สนมและพระโอรสของพระเจ้าจองโจ กษัตริย์องค์ที่ 22 ต่อมาเป็นสุสานชั้นมโย ซึ่งใช้สำหรับองค์ชาย องค์หญิง พระสนม พระราชวงศ์ชั้นสูงที่โดนปลด และคนสามัญชนทั่วไปด้วยนะครับ โดยสุสานชั้นมโยที่ได้ยกตัวอย่างมานะครับก็เช่น ยอนซันกุนมโย ขององค์ชายยอนซัน กษัตริย์องค์ที่ 10 แห่งโชซอน หรือจะเป็นควางแฮกุนมโย สุสานขององค์ชายควางแฮ กษัตริย์องค์ที่ 15 แห่งโชซอน หรือจะเป็นฮุยมโย สุสานของพระมเหสียุน มเหสีของพระเจ้าซองจง กษัตริย์องค์ที่ 9 ที่ก่อนหน้านี้ สุสานของพระนางเคยเป็นชั้นดึงมาก่อน โดยการยกย่องของพระเจ้ายอนซัน โอรสของพระนาง แต่เมื่อพระเจ้ายอนซันโดนรัฐประหารทำให้สุสานของพระนาง กลับไปเป็นชั้นมโยเช่นเดิมนะครับ และปัจจุบันก็อยู่ในสถานที่ที่ดูจะหลีกเร้น ไม่ได้โออาเหมือนสุสานของกษัตริย์ และราชินีองค์อื่นๆ รวมทั้งแทพินมโย สุสานของพระสนมจางฮีพิน สนมเอกของพระเจ้าซุกจง กษัตริย์องค์ที่ 19 สุสานของพระนางก็เป็นชั้นมโยเช่นกันครับ และนี่ก็เป็นภาพพระสุสานของพระสนมท่านอื่นๆนะครับ ที่จะอยู่ด้วยกัน เรียกว่ามโยเช่นกันครับ โดยจะเรียกต่อท้ายชื่อของสนมท่านนั้นๆเลยนะครับ เช่น สนมอินพินมโย สนมคงพินมโยอะไรประมาณนี้นะครับ โดยสุสานทั้งหมดนี้จะเรียกรวมๆกันว่าหนึ่งมโย ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าสุสานชั้นมโยนั้นจะเป็นสุสานทั่วไป มีลักษณะเป็นเนินดิน มีป้าย มีรูปปั้น และรายละเอียดที่ไม่เท่าสุสานชั้นวอน โดยสุสานชั้นมโยนั้นอาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆต่างกันไป ตามฐานะของผู้ตายด้วยเช่นกัน ถ้าเป็นเจ้าหญิงเจ้าชาย สุสานก็จะมีป้ายพระนาม มีรูปปั้นเฝ้าพระสุสาน มีแท่นบูชา มีรั้วหิน อย่างสุสานของพระสนมจังฮีพิน และพระมเหสียุนนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามีรูปปั้นต่างๆอยู่เหมือนกัน แม้จะเป็นชั้นมโย ส่วนสุสานของคนทั่วไป บางคนก็อาจจะมีแค่เนินดินกับป้ายชื่อเล็กๆเท่านั้น ตามแต่ฐานะไป ส่วนชั้นวอนแม้จะใหญ่กว่าชั้นมโย แต่ก็จะมีความใหญ่โตและรายละเอียดไม่เท่าชั้นดึง โดยสุสานชั้นวอนจะเป็นเนินดิน และมีรูปปั้น มีแท่นบูชา มีรั้วหิน เหมือนพระสุสานชั้นดึง แต่ชั้นดึงนั้นจะมีเนินดิน และมีกำแพงหินอีก2ชั้น เป็นการป้องกันพระศพ และมีรูปปั้นมากกว่าชั้นวอน คราวนี้เราจะมาทำความรู้จักรายละเอียดต่างๆ ในพระสุสานชั้นดึงกันนะครับ เพราะเป็นชั้นที่มีรายละเอียดเยอะที่สุด จะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ เริ่มจากหมายเลข1เลยครับ เรียกว่าคกจางหรือกกจัง เป็นกำแพง3ด้าน ล้อมรอบหลุมพระศพ สัญลักษณ์ของการป้องกันพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ 2 คือพงบุญหรือบงบุญ เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมศพของกษัตริย์หรือราชินี อาจเรียกว่านึงชิมหรือนึงชัง หมายเลข3คือพยองพุงซอก หินล้อมรอบหลุมพระศพชั้นใน เพื่อปกป้องไม่ให้เสียรูป และเพื่อความสวยงาม ซึ่งหมายเลข3นี้บางที่ก็ไม่มีนะครับผม แล้วแต่การก่อสร้างของพระสุสานในตอนนั้นๆนะครับ โดยเฉพาะพระสุสานของกษัตริย์และราชินีที่ได้รับการสถาปนาพระอัฐิภายหลังเนี่ย ก็มักจะไม่มีกำแพงล้อมรอบพงบุญแบบนี้นะครับ ต่อมาคือหมายเลข 4 เรียกว่านันกันซอก เป็นรั้วหินล้อมรอบที่ฝังพระศพ คล้ายระเบียงหิน เป็นที่ปกป้องความเสี่ยงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับหลุมพระศพ ต่อมาหมายเลข 5 คือซอกยาง หรือซอกยัง หินรูปปั้นแกะที่คอยป้องกันวิญญาณชั่วร้าย จากโลกของเรานะครับไม่ให้ไปแผ้วพานวิญญาณของเจ้าของสุสาน รวมทั้งเชื่อว่าหินรูปปั้นแกะนี้จะคอยสวดภาวนาแด่ดวงพระวิญญาณของผู้ล่วงลับ หมายเลข 6 คือซอกโฮ หินรูปเสือหรือเทพเสือที่คอยปกป้องหลุมพระศพ 7 คือมังจูซอก เสาหินคู่ อยู่ด้านซ้ายและขวาของพระสุสาน 8 คือฮนยูซอก รูปปั้นหินอันเป็นสถานที่สถิตของดวงพระวิญญาณของเจ้าสุสาน สร้างขึ้นไว้ทางด้านหน้าของหลุมพระศพ เชื่อกันว่าเป็นที่เชิญดวงพระวิญญาณออกมา 9 คือจางมยองดึง หินสลักรูปโคมไฟหรือประทีป สัญลักษณ์ของความสว่างหลังความตาย สื่อถึงการอำนวยความสะดวกในการนมัสการและสวดมนต์แด่ดวงพระวิญญาณ 10 คือมุนซอกอิน หินที่เป็นสัญลักษณ์ของบัณฑิตและนักปราชญ์ที่จะคอยช่วยกษัตริย์ในโลกหลังความตาย 11 คือมูซอกอิน หินที่เป็นสัญลักษณ์ของทหาร ที่จะคอยช่วยกษัตริย์ในโลกหลังความตายเช่นกัน จะสังเกตได้ว่าหินของลูกขุนนางทหารนะครับ จะถูกวางถัดจากรูปปั้นนักปราชญ์เพราะสังคมโชซอนนั้นให้ความสำคัญกับบัณฑิตและนักปราชญ์หรือขุนนางพลเรือนมากกว่าขุนนางทหาร ต่อมาหมายเลข 12 คือซอกมา หินรูปม้า วางอยู่ด้านหลังของรูปปั้นหินนักปราชญ์และทหาร เสมือนเป็นพาหนะของพวกเขา 13 คือเยกัม ใช้ในการเผาคำอธิษฐานหลังเสร็จงานพิธีแล้ว 14 คือซานซินซอก สัญลักษณ์หินที่บ่งบอกว่าภูเขาแห่งนี้คือสุสานหลวง 15 คือชองจากัก อาคารประกอบพิธีกรรมในการรำลึกถึงผู้ตาย 16 คือบีกัก อาคารที่ประดิษฐานศิลาสลัก พระนามของกษัตริย์และพระราชินี โดยสลักพระนามไว้ด้านหน้า ส่วนด้านหลังจะสลักพระราชกรณียกิจของกษัตริย์ ซึ่งปกติแล้วอนุสาวรีย์หินนี้นะครับจะมีอีกชิ้นหนึ่ง โดยสมัยต้นโชซอนเนี่ยจะได้รับอิทธิพลมาจากโคเรยออย่างที่ได้กล่าวไป ดังนั้นหินชิ้นหนึ่งจะสลักพระนาม ส่วนอีกชิ้นหนึ่งจะสลักพระราชกรณียกิจที่เป็นประโยชน์ของกษัตริย์ จนมาถึงสมัยพระเจ้ามุนจง กษัตริย์องค์ที่ 5 แห่งโชซอนได้มีการยกเลิก ทำให้มีเพียงหินสลักที่อยู่ในอาคารบีกักนี้ และในสมัยโชซอน สุสานที่มีอนุสาวรีย์หินที่สลักพระราชกรณียกิจของกษัตริย์ไว้ มีเพียงพระสุสานของพระเจ้าแทโจ กษัตริย์องค์ที่ 1 จนถึงพระเจ้าเซจง กษัตริย์องค์ที่ 4 เท่านั้น ต่อมาหมายเลข 17 คือซูบกบัง เป็นพื้นที่สำหรับเจ้าหน้าที่เฝ้าพระบรมศพ จากนั้นคือหมายเลข 18 ซูรากัน อาคารที่เตรียมอาหารสำหรับพิธีการรำลึก 19 คือฮยางโรและออโร เป็นแนวทางเดินหินนำไปสู่ชองจากัก ทางเดินที่สูงกว่าเรียกว่าชินโด หรือทางเดินแห่งเทพเจ้า ใช้สำหรับผู้เผาเครื่องหอม ขณะที่ทางเดินที่เตี้ยกว่าเรียกว่าออโร ทางสำหรับกษัตริย์ที่จะถวายเครื่องบูชาในการประกอบพิธีกรรม ปัจจุบันมีเฉพาะออโรหรือทางเดินที่เตี้ยเท่านั้นที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมได้ ตามที่ทางเกาหลีได้กำหนดไว้ หมายเลข 20 คือพันฮวีหรือแพฮวี พื้นที่สำหรับหยุดโค้งคำนับก่อนที่จะเข้าสู่ประตูพระสุสาน หมายเลข 21 คือฮงซานมุน ประตูเสาแดง ที่ใช้ระบุว่านี่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ หลังผ่านประตูนี้ไปจะต้องสำรวม 22 คือกึมจอนกโย หรือสะพานกึมจอน สะพานหินที่แยกพื้นที่เป็นสัญลักษณ์ระหว่างโลกทั้งสอง และสุดท้าย หมายเลข 23 คือแจชิว อาคารอเนกประสงค์ เป็นสถานที่พักของผู้จัดการพระสุสาน ที่ประทับชั่วคราวเวลากษัตริย์มาทำพิธี และเป็นที่จัดทำบันทึกประจำวันต่างๆ ซึ่งแจชิวหนึ่งหลัง อาจใช้กับพระสุสานมากกว่าหนึ่งพระสุสานก็ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือองค์ประกอบของพระสุสานชั้นรึง ซึ่งพระสุสานชั้นนี้ก็ยังแบ่งออกได้อีก 6 แบบ ตามองค์ประกอบของพงบุญหรือเนินดินที่ฝังพระศพ ดังนี้ แบบทันหนึ่งหรือดันรึง พระสุสานแบบเดียว มีทั้งหมด 15 แห่ง เช่น พระสุสานคอนวอนรึงของพระเจ้าแทโจ กษัตริย์องค์ที่ 1 พระสุสานชองรึงของพระเจ้าจุงจง กษัตริย์องค์ที่ 11 ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามีพงบุญหรือเนินดินอันเดียวนะครับ ต่อมาคือแบบจังรึงหรือพระสุสานแบบคู่ มีทั้งหมด 9 แห่ง ยกตัวอย่างเช่น พระสุสานคังรึงของพระเจ้ามยองจง กษัตริย์องค์ที่ 13 ซึ่งมีพงบุญฝังเคียงข้างกับพระราชินีอินซุน มเหสีของพระองค์ หรือจะเป็นพระสุสานวอนรึงของพระเจ้ายองโจ กษัตริย์องค์ที่ 21 ฝังเคียงข้างกับพระราชินีชองซุน มเหสีองค์ที่ 2 ของพระองค์ และพระสุสานเยรึงของพระเจ้าชาวจง กษัตริย์องค์ที่ 25 ฝังเคียงข้างกับพระราชินีซอริน มเหสีของพระองค์ จากนั้นเป็นพระสุสานแบบฮับจังรึง หรือพระสุสานแบบหลุมเดียว แต่ด้านในฝังพระศพแบบคู่ มีทั้งหมด 8 แห่ง ยกตัวอย่างเช่น พระสุสานยองรึง พระสุสานของพระเจ้าเซจงมหาราช กษัตริย์องค์ที่ 4 ที่ฝังหลุมเดียวกับพระราชินีโซฮอน พระมเหสี พระสุสานชังรึง สุสานของพระเจ้าอินโจ กษัตริย์องค์ที่ 16 ที่ฝังหลุมเดียวกับพระราชินีอินรยอน พระมเหสี และพระสุสานคอนรึงของพระเจ้าจองโจ หรือลีซาน กษัตริย์องค์ที่ 22 ที่ฝังหลุมเดียวกับพระราชินีฮโยอี พระมเหสี ต่อมาคือแบบธงวอนอีคังรึง เป็นพระสุสานที่ใช้อาคารชองจากักร่วมกัน แต่ตัวพระสุสานนั้นอยู่คนละเนินเขา มีทั้งหมด 7 แห่ง ยกตัวอย่างเช่น พระสุสานควางรึงของพระเจ้าเซโจ กษัตริย์องค์ที่ 7 และพระราชินีชองฮี พระมเหสี พระสุสานจางรึงของพระเจ้าเยจง กษัตริย์องค์ที่ 8 และพระราชินีอันซุน พระมเหสี รวมไปถึงพระสุสานซอนรึงของพระเจ้าซองจง กษัตริย์องค์ที่ 9 และพระราชินีชองฮยอน พระมเหสี นอกจากนี้ในแบบธงวอนอีคังรึงนี้นะครับยังมีแบบพิเศษอีก คือพระสุสานมกรึงของพระเจ้าซอนโจ กษัตริย์องค์ที่ 14 ที่ใช้อาคารชองจากักร่วมกันกับมเหสีทั้งสองของพระองค์ คือพระราชินีอีอิน และพระราชินีอินม็อก เรียกได้ว่าขณะที่พระสุสานแบบนี้นะครับ ของกษัตริย์ท่านอื่นๆ จะมี 2 เนินดิน แต่ของพระเจ้าซอนโจจะมี 3 เนินดิน แล้วใช้ชองจากักเดียวกันเลยนะครับผม และอีกพระสุสานที่พิเศษเช่นกัน นั่นก็คือพระสุสานมยองรึงของพระเจ้าซุกจง กษัตริย์องค์ที่ 19 ที่จริงๆ แล้วพระสุสานของพระองค์ก่อนหน้านี้เป็นแบบคู่นะครับ ฝังเคียงคู่กับพระราชินีอินฮยอน มเหสีองค์ที่ 2 ของพระองค์ ต่อมาก็มีพระสุสานของพระราชินีอินวอน มเหสีองค์ที่ 3 ฝังอยู่อีกเนินดินข้างๆนะครับ แล้วใช้ชองจากักเดียวกันกับพระสุสานของพระองค์และพระมเหสีอินฮยอนทำให้รวมอยู่ในแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับผม เรียกได้ว่าของพระเจ้าซุกจงนั้นพิเศษมากๆนะครับ ต่อมาเป็นแบบธงวอนซังฮารึง หรือแบบบนล่าง มีด้วยกัน2แห่งคือ พระสุสานยองรึงของพระเจ้าฮโยจง กษัตริย์องค์ที่ 17 และพระราชินีอินซอนพระมเหสี โดยพระสุสานแบบนี้นะครับ ของกษัตริย์นั้นจะอยู่ด้านบนครับ ส่วนของพระราชินีเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง แล้วรั้วล้อมรอบพระสุสานนั้นจะมีเฉพาะของกษัตริย์เท่านั้นนะครับ ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือพระสุสานอีรึง หรืออืยรึง ของพระเจ้าคยองจง กษัตริย์องค์ที่ 20 และพระราชินีซอนนี พระมเหสี และสุดท้ายคือแบบซัมยอนรึง หรือพระสุสานแบบสามหลุมเรียงกัน มีเพียงที่เดียวนะครับ นั่นก็คือ พระสุสานคยองรึงของพระเจ้าฮอนจง กษัตริย์องค์ที่ 24 ซึ่งฝังรวมกันกับพระราชินีฮโยยอน และพระราชินีฮโยจอง มเหสีทั้งสองของพระองค์ โดยหลุมพระศพของกษัตริย์นั้นจะอยู่ขวาสุดตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ แล้วจะถัดมาเป็นราชินีองค์แรก ต่อด้วยราชินีองค์ที่ 2 ที่อยู่ทางด้านซ้ายสุดของพระสุสานนะครับผม ซึ่งจะสลับกันถ้าเราหันหน้าเข้าหาพระสุสานเนี่ยของกษัตริย์จะอยู่ซ้ายมือของเราครับ และราชินีองค์ที่ 2 จะอยู่ขวามือของเรานั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีพระสุสานของจักรพรรดิซึ่งกษัตริย์โชซอนที่มีสถานะเป็นจักรพรรดิมี2พระองค์ คือพระเจ้าโคจง กษัตริย์องค์ที่ 26 แห่งโชซอน และเป็นจักรพรรดิลำดับที่ 1 ของจักรวรรดิเกาหลี อีกท่านหนึ่งคือพระเจ้าซุนจง กษัตริย์องค์ที่ 27 แห่งโชซอน และจักรพรรดิองค์ที่ 2 ของจักรวรรดิเกาหลี สุสานของกษัตริย์โชซอนและสุสานของจักรพรรดินั้นจะมีความแตกต่างกัน โดยรูปปั้นต่างๆ ที่อยู่บริเวณหลุมศพของสุสานกษัตริย์โชซอนนั้น ถ้าเป็นแบบของจักรพรรดิรูปปั้นจะมาอยู่ทางด้านทางเดิน ที่นำเข้าสู่ชองจากักทั้งหมดเลยนะครับผม และรูปปั้นก็มีจำนวนมากกว่าด้วยนะครับ นอกจากจะมีรูปปั้นนักปราชญ์และทหารแล้ว ยังมีรูปปั้นช้าง รูปปั้นม้า รูปปั้นแฮชิ อันนี้เป็นสัตว์เทพรูปร่างคล้ายสุนัขนะครับผม เป็นสัญลักษณ์ของความเที่ยงธรรม รูปปั้นอูฐ รูปปั้นกิเลน และรูปปั้นสิงโต ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่จะคอยคุ้มครองพระสุสานของจักรพรรดินะครับ นอกจากนี้ความแตกต่างก็ยังมีอีกคือ ทางเดินสู่อาคารชองจากักจะมี 3 เส้นนะครับ ซึ่งมากกว่าสุสานของกษัตริย์โชซอนที่มีทางเดินเพียง 2 เส้นเท่านั้น รวมทั้งทางขึ้นจะมี 3 ทางเช่นกันครับ และจะอยู่ทางด้านหน้าของชองจากักนะครับ ไม่อ้อมเหมือนพระสุสานของกษัตริย์นั่นเอง ตัวชองจากักเองก็ต่างกันครับ โดยของกษัตริย์เนี่ยจะเป็นอาคารที่เรียกว่าชองจากักใช่ไหมครับ แต่ของจักรพรรดิเนี่ยจะเรียกว่าชิมจร ซึ่งมีสถานะเป็นเหมือนตำหนักเล็ก ๆ เลยก็ว่าได้ครับ ด้านในของอาคารประกอบพิธีกรรม ถ้าเป็นของจักรพรรดิเนี่ยก็จะทาสีเหลืองทอง แต่ถ้าเป็นชองจากักจะเป็นสีแดงนะครับ และในภาพนี้ก็คือพระสุสานจักรพรรดิของพระเจ้าโคจง และพระเจ้าซุนจง ซึ่งอยู่ใกล้กันนะครับ และรู้สึกว่าจะใช้อาคารแจชิวหลังเดียวกันด้วย คือถ้ามาประกอบพิธีกรรมก็สามารถเซ่นไหว้ได้ทั้งสองพระองค์เลยนะครับ ซึ่งสุสานของพระเจ้าโคจง คือสุสานฮงรึง ในหลุมพระศพนั้นฝังรวมกับพระราชินีเมียงซองมเหสีของพระองค์ ส่วนของพระเจ้าซุนจงนั้น แม้จะมีหลุมเดียว แต่ด้านในหลุมนั้นฝังรวมกันถึง3พระองค์ คือพระเจ้าซุนจง และมเหสีทั้งสองของพระองค์ คือจักรพรรดินีซุนมยอง และจักรพรรดินีซุนจองนั่นเอง สรุปแล้วลักษณะพระสุสานทั้งหมดก็มีด้วยกัน 6 แบบอย่างที่กล่าวมานะครับ คือ ทันนึงหรือดันรึง พระสุสานแบบเดียว จังรึง พระสุสานแบบคู่ ฮับจังรึง พระสุสานแบบฝังคู่ในหลุมเดียว ทงวอนอีคังรึง พระสุสานแบบคนละเนิน แต่อาคารเดียวกัน ทงวอนซังฮารึง พระสุสานแบบบนล่าง และสุดท้ายคือแบบซัมยอนรึง พระสุสานแบบสามหลุมเรียงกัน โดยในช่วงต้นโชซอนนั้น พระสุสานแบบดันรึงหรือแบบเดียว ดูจะถูกใช้บ่อยครั้งทำให้มีจำนวนมาก ต่อมาเมื่อเข้าสู่ช่วงกลางโชซอน สุสานลักษณะนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะเปลืองพื้นที่ และจะทำให้กษัตริย์กับราชินีรุ่นหลังๆ ต้องหาทำเลที่ห่างออกไป จึงมีการมาใช้พระสุสานในรูปแบบอื่นๆมากขึ้น เช่นแบบจังรึง ที่ฝังกษัตริย์และราชินีไว้เคียงข้างกัน ส่วนรูปแบบทงวอนอีคังรึง ที่ฝังกษัตริย์และราชินีไว้คนละเนินเขา แต่ใช้อาคารเดียวกันก็ไม่ค่อยพบเห็นเท่าไหร่ เพราะเปลืองพื้นที่ทำให้ช่วงหลังๆไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นัก ส่วนรูปแบบของฮับจังรึง ที่ฝังกษัตริย์และราชินีไว้หลุมพระศพเดียวกัน รูปแบบทงวอนซังฮารึง ที่ฝังกษัตริย์และราชินีไว้แบบบนล่าง และรูปแบบซัมยอนรึง ที่ฝังเรียงกัน3หลุม จะเห็นได้ในช่วงปลายโชซอน เพราะเป็นการลดค่าใช้จ่ายและกำลังคนในการสร้างพระสุสาน รวมทั้งเพื่อลดปัญหาพื้นที่ที่แคบกับฮวงจุ้ยเชิงพื้นที่ด้วย ซึ่งพระสุสานเหล่านี้ กษัตริย์บางองค์อาจจะไม่ได้เตรียมไว้ก่อน แต่กษัตริย์บางองค์ก็จะมีการเตรียมไว้ตั้งแต่ยังมีพระชนชีพอยู่ ว่าจะฝังตรงไหน ถ้าตนเองได้จากโลกนี้ไปแล้วนะครับ บางองค์พระมเหสีสิ้นพระชนม์ไปก่อน ก็ดำริไว้ว่าจะฝังตัวเองไว้เคียงข้างพระมเหสี ก็จะทำการเว้นที่ไว้นะครับ เมื่อองค์กษัตริย์สวรรคต ก็จะได้รับการนำไปฝังเคียงข้างพระมเหสี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆของพระสุสานหลวงโชซอนนะครับ ส่วนจะมีเรื่องเล่าอะไรสนุกๆเกี่ยวกับพระสุสานหลวงเนี่ย เดี๋ยวแอดจะนำเอามาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องลาไปก่อน ผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ